สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับ เขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่โดยภาพรวมนะครับในช่วงของเดือนนี้เขาค่อนข้างดูมีการคิดการตัดสินใจการตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยแปลว่าเขาค่อนข้างดูเงียบนะครับสันโดษแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูคิดหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะดูเงียบดูเก็บตัวหรืออาจจะดูแบบไม่ค่อยแบบ move ในเรื่องของความรู้สึกหรือ action กับในเรื่องของความสัมพันธ์มากเท่าที่ควรเนาะแต่จริงๆเขาก็ยังมี passion อยู่บ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณอยู่พอสมควรจากไพ่เด็กถือไม้นะครับแล้วก็เป็นไพ่ King ถือไม้มันยังมีแรง passion ยังมีแรงกระตุ้นยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เหมือนเขาค่อนข้างอยากจะคิดอยากจะตัดสินใจอยากจะทำอะไรให้มันดูเหมือนกับว่าเช็คชัวร์หรืออาจจะแบบ คิดหรือตัดสินใจอะไรให้มันถี่ถ้วนนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเราเองมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่ตัวเขาเองอาจจะดูคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างเพื่ออยากจะแบบเหมือน ขจัดในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆอยากจะคลี่คลายอยากจะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างเพื่อให้มัน move on นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเราเองกับเขาเนี่ยนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในช่วงของเดือนนี้มีไพ่ The Sun เข้ามานะครับ The Sun เนี่ยยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น The Sun แปลว่าแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวเรานั้นดีขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Sun คือดีที่สุดในสำรับ Rider Waite เลยมันหมายถึงความหวังใหม่มันคือการเริ่มต้นมันหมายถึงการก่อเกิดมันหมายถึงความอบอุ่นมันหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามมันหมายถึงชัยชนะในสิ่งที่เราได้รับโอกาสดีๆกับสิ่งดีๆที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัวนะครับมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณมันจะเคลียร์ได้มันจะแบบ เบาบางลงไปมันจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามามันจะมีการเริ่มต้นอะไรดีๆขึ้นมา ใครที่มีปัญหาอยู่ในช่วงนี้บอกเลยว่าพยายามอมองการไกลไปอีกสักพักหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งคืออิทธิพลของดาวเสาร์โคจรเข้ามาเล็งกับลัคนาสิงห์นะครับนะดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้ามาเล็งกับลัคนาสิงห์มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ดูดูยากหรืออาจจะดูเหนื่อยดูท้อใจหรือดูแบบอึดอัดใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอันนี้ต้อง ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วอะปัญหาความทุกข์ใจของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมันเบาบางลงมาแล้วแหละเพราะว่าอะไรครับถ้าไปดูในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวอังคารดาวอาทิตย์เนี่ยเคยโคจรอยู่ในราศีสิงห์อ่ะตอนนี้กระจัดกระจายออกไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันย่อมบรรเทาลงแล้วแหละนะครับอะไรที่เคยร้ายมาในอดีตเนี่ยมันไม่ไม่น่าจะหนักหนาไปเกินกว่าสิ่งที่เคยเป็นแล้วนะครับดังนั้นถ้าคุณอดทนอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณมันย่อมมีทางออกที่ดีได้นะครับเพียงแต่มันต้องให้เวลานิดหนึ่งเนาะเพราะเอฟเฟกต์มันก็อาจจะยังมีอยู่บ้างเล็กๆที่อาจจะต้องให้เวลาโดยเฉพาะช่วงดาวราหูกำลังจะย้ายนะครับดาวคู่ของคุณเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยโคจร กุมกันอยู่หรือเขาเรียกในทางโหราศาสตร์เรียกว่ามันกอดกันอยู่นะครับคือยังไม่แยกจากกันออกไปมันก็อาจจะต้องให้เวลากับในเรื่องของการที่จะต้องค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆพอดาวราหูเนี่ยตกในเรือนมรณะก็คือดาวคู่ของคุณจะตกในเรือนมรณะในช่วงหลังสิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับถามว่าอ้าวดาวคู่ของคนรักตกเรือนมรณะแปลว่าเราจะต้องจบเลิกลากันใช่ไหมใช่แต่ฟังดีๆก่อน ไม่ใช่ทุกคนนะครับไม่ใช่ทุกคนเผอิญเผอิญดาวราหูกับมีกำลังมากนะครับและได้เกณฑ์พิเศษในเรือนมรณะเออก็แปลกดีนะครับดาวราหูมีเกณฑ์พิเศษในเรือนมรณะหมายความว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์สามารถที่จะทำให้ ปัญหาสิ่งต่างๆนั้นจบและก็เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีคุ้นๆไหมครับเมื่อกี้บอกไปแล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่ มรณะคือการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าการจบสิ้น ดังนั้นนะครับใครที่เรียนโหราศาสตร์มาแบบเบเบพื้นฐานหรืออาจจะแบบเหมือนท่องกำปั้นทุบดินอยู่นะครับอาจจะคิดว่ามันจะต้องจบต้องเลิกต้องลากันแน่นอนใช่แต่มันไม่ใช่เสมอไปนะครับนะมันไม่ใช่เสมอไป นะเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักของคุณตกในเรือนมรณะก็จริงแต่มันแปลว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เคลียร์ปัญหาจบปัญหาคลี่คลายปัญหานะครับไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะมันอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายบ้างอันนี้แหละคือมันอาจจะเป็นประเด็นตรงนี้บ้างนะครับมีไพ่สี่ดาบมาด้วยนะกับ Hermit เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรอกในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือฝ่ายเรานั่นแหละเอาง่ายๆ คือเขาเงียบไงเราก็จะค่อนข้างดูแบบเอ๊ะเขาเริ่มถอยเอ๊ะเขาเริ่มอยากจะไปหรือเขาเริ่มจะแบบเหมือนตีตัวออกห่างหรือว่าเขาเริ่มไม่โอเคกับเราหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่เสมอไปอย่างที่บอกว่าเขาต้องการทบทวนเขาต้องการคิดต้องการตัดสินใจต้องการที่อยากจะทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมที่ดีมากกว่านี้นะครับหรือเขาอาจจะอยากเคลียร์อาจจะแบบอยากจะพักใจอยากจะดูสถานการณ์เพื่อให้ทุกอย่างมันดูโอเคกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะสี่ดาบมันก็คือการพักการหยุดนิ่งส่วน The Hermit ก็คือการพักการหยุดนิ่งเหมือนกันแต่สี่ดาบมันคือการพักใจแต่ The Hermit คือการพักในลักษณะของการคิดและการทบทวนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองดังนั้นคือไพ่บอกว่ามันมีโอกาสจบนะมีโอกาสที่เขาจะ move on กับความสัมพันธ์อ่ะมันก็มีอยู่จากไพ่แปดถ้วยกับไพ่ ใบนี้เลยนะครับ The Tower การที่ดาวราหูเนี่ยเดินเข้าสู่ราศีภพเรือนมรณะจะอยู่ในองศาที่สามสิบเลยนะครับก็คือแกร่งกล้ามากนะครับและอยู่ในวรโคตมะนวังหรือวรโคนวังนะครับในราศี ธาตุน้ำนะอันนี้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสะท้านสะเทือนแต่โชคดีตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคช่วยเหลือเอาไว้มันก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูแบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาอาจจะ move on อาจจะเคลียร์อาจจะจบกันได้แล้วทำให้เราเริ่มต้นนะครับกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ได้เห็นไหมครับมีไพ่ ใบนี้ก็คือ The Sun เห็นไหมคืออันนี้คือการ move on อันนี้คือการจบปัญหาคือแบบเคลียร์ปัญหาแล้วจบละไม่อยากฟื้นฟูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นละอะไรที่มันดูไม่มีความชัดเจนในอดีตอะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตเนี่ยนะครับเขาอาจจะอยากปรับและเคลียร์ให้คุณก็ได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเพื่อจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถูกไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาก็คงคิดว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะอยากต้องการในเรื่องของความ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับความชัดเจนเออประมาณนี้ถูกไหมครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันคือความชัดเจนมันคือการเริ่มต้นไงมันแปลว่าเขากับเราอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อาจจะมาคบกันหรือคุยกันหรือแบบสานสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาคุยกันกลับมาทำให้มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้มันก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันและยังมีไพ่หนึ่งดาบมาอีกหนึ่งดาบมันแปลว่าชัยชนะความสำเร็จมันแปลว่าความพยายาม นะครับ ความพยายามของเราอ่ะมันจะสำเร็จ ความพยายามของเราอ่ะมันจะมีโอกาสที่ทำให้เรากับเขาเริ่มต้นสิ่งดีๆกับกันและกันได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีไพ่เด็กถือไม้แปลว่าเขายังมี passion กับเราอยู่ เขายังมีความรู้สึกที่ดีกับเราอยู่ ถึงแม้มันอาจจะดูลดน้อยลงไปบ้าง แต่มันก็สามารถเพิ่มพูนได้ เพราะมันมีไพ่คิงถือไม้มาด้วย นั่นแปลว่าเขาสามารถที่จะมี passion ที่มากขึ้นอีก หรือเติมเต็มความรู้สึกที่มีต่อกันได้ดีขึ้นอีกนะครับ ถ้าตัวเราเองทำในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่ดีพอ มันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ประสบความสำเร็จ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวแก้ เป็นตัวช่วยนะครับ อยู่ในเรือน น่าจะเป็นเรือนสุภะหรือเปล่า เออน่าจะเป็นเรือนมรณะสุภะ โอเค เป็นเรือนสุภะของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ โอ้ ได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะครับ ธรรมเกณฑ์หมายถึงว่าความสุขความสมหวังกับในเรื่องของคันลองคลองธรรม กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี มี passion ต่อกัน เป็นตำแหน่งราชาโชค และไม่มีดาวราหูกวนละอ่า ไม่มีดาวราหูมากวนละ ยังไงซะความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องมีโอกาสดีๆแหละ ที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นไปในทิศทางที่ดี ถ้าเราใช้สติกับการคิดการตัดสินใจเหมือนกับที่เขาทำมันจะมีแสงสว่าง ธรรมเกณฑ์เนี่ยมันจะมีแสงสว่าง มันจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม ทำให้ความรักของเรานั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จ หรืออาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ดีๆขึ้น อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะครับ ที่เราอาจจะกำลังรอคอยอยู่อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น เด็กถือเหรียญต้องพยายามเก็บเล็กผสมน้อย กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มาก อะไรที่มันเคยผิดพลาดมาในอดีต เราต้องปรับต้องแก้ไข เพราะว่าอะไรครับดาวคู่ไปตกเรือนมรณะ คือการปรับการแก้ไข เราต้องปรับเราต้องแก้ไขสถานการณ์นะครับ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้น และยังมีราชินีถือเหรียญ เด็กถือเหรียญจะเติบโตขึ้นไปเป็นราชินีถือเหรียญ นั่นแปลว่าเราต้องมีความอดทนมากกว่านี้ เราต้องมีความมั่นคงมากกว่านี้ เราต้องพยายามที่จะต้อง ให้อิสระในการคิดการตัดสินใจมากขึ้นกว่านี้ และเราจะมีความรักความสมหวังที่ดี และประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้น มีโอกาสที่จะทำให้ความรักนั้นเดินหน้าต่อไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องให้เวลาแล้วก็ประคับประคองไป เพราะว่าธาตุดินเนี่ยคือธาตุแห่งความมั่นคง หรือความชัดเจน หรือความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความเข้มแข็งกับในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่ดีนะครับ เราก็ต้อง move on กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ในอดีตที่ผ่านมา เราก็ต้องเคลียร์มันทิ้งมันไปนะครับ แล้วเริ่มต้นใหม่ซะ เพราะว่าดาวกับไพ่เนี่ยบอกเหมือนกันเลยนะครับ ค่อนข้างตอบไปในทางเดียวกันเลยนะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเลิกกัน ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องไม่สมหวังกับความรักที่ดาว คู่ครองคนรักตกเรือนมรณะนะครับมันไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าดาวพระดาวราหูที่ตกในเรือนมรณะนี้มันไม่ใช่พินทุบาทนะครับไม่ใช่พินทุบาทเนาะยังไงความรักความสัมพันธ์มันก็น่าจะโอเคอ๋อแต่มีดาวเสาร์เป็นเล็งรักอันนี้เป็นพินทุบาทอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้เสียหายแบบ เต็มที่หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าไม่งั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คงเลิกกันทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นอย่าไปโฟกัสมีมีลูกดวงนะครับคนหนึ่งมาถามว่า ดาวคู่นะครับตกเรือนมรณะไปแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องแบบจบเลิกลาแน่ๆใช่ไหมไม่ครับเพราะถ้าเกิดผมก็เลยบอกว่าถ้าจบจริงอะนะครับทั้งราศีคงเลิกกันหมดอะเออเขาก็บอกว่าจริงใช่มันคงเป็นไปไม่ได้ทุกคนจะมาเลิกกันนะครับแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับสาเหตุของแต่ละบุคคลถึงบอกว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมถึงตอบไม่ได้หรอกว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไปแต่เขาไกด์ไลน์ให้ว่าถ้าคุณจะไปมันก็มีทางไปถ้าคุณจะอยู่มันก็มีทางอยู่ได้มันอยู่ที่ตัวเราเองเปิดรับและแก้ไขสถานการณ์มันถึงจะไปในทิศทางที่ดีได้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ